หมดหรือยัง อ่ะถ้างั้นบอมขอมอบเพลงนี้ให้ทุกๆคนแล้วกันเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่กัน อ่ะช่วยกันร้องช่วยกันร้องกรี๊ดได้แต่อย่าดังนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟังคำพูดนับร้อยพันที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน จะทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไปโอ้ โอ้ แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไหร มีเพียงเธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจาก นี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้ โอ้ แค่เธอกับฉัน จะทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักกันในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้ โอ้ แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน
น่าฟังเรียบร้อยมากเลยนะคะวันนี้
แย่แล้วล่ะ
ยกเว้นกลุ่มนี้นะคะกลุ่มเดียวเลย
อ้าว
เพลงต่อไป
อ้าว น้อง
มนต์ร้องไหมคะ ใครอยากฟังมนต์ร้องคะเงียบ โอ้ยอยากฟัง อยาก ปกติจะเงียบๆนะคะอยากฟังมาร้องไม่เงียบ <laughs> เอามีให้เลือกนะคะอยากฟัง รักไม่ต้องการเวลา มีไหมคะเงียบนะคะ
สายหัวด้วยมีมีสายหัวด้วย
งั้นงั้นให้ให้ทอมร้องดีกว่า
มีบังคับด้วย
ไม่เอาหรอ เอาเพลงอะไรดีอ่ะ ชั่วโมงที่สวยงาม Bleeding Love
ชั่วโมงที่สวยงามนะ
เอาไหม
ก็ดีนะ
เดี๋ยวก่อนนะขอเช็ค
เออเล่นยังไงนะ
ได้ไหม
เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยเพลงใครอ่ะ
เราไม่ค่อยได้เล่นนะ
เพลงของใครอ่ะอ๋อเรามีเพลงด้วยเหรอของเราเองเหรอ
เป็นเพลงที่เออเออ
มีด้วยเหรอ
แต่งเล่นๆคือเราแต่งที่ตอนที่อยู่ที่อเมริกานะคะแต่งเล่นๆนะคะ
นึกว่า เออก็ คือไอเดียคือว่าเราตอนนั้นเราจะมาอยู่นี่แล้วเราคิดว่าเอ๊ะถ้าเราต้องห่างไกลเนี่ยกับคนที่ผูกพันเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง
ใช่ อืม
ก็เลยเขียนมาเป็นเพลงที่ฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
เราเป็นเพลง ฟังให้เข้าใจนะคะทุกคน
เล่นยังไงนะ
เอาทุกคนช่วยกันปรบมือนะคะถ้าอยากฟังมา เดี๋ยวมันขึ้นยังไงนะ อาจจะมีฝนพรำอาจจะทำให้ฉันหนาวจนสั่นแต่ฉันไม่เคยหวั่นใจจะมีสิ่งไหนที่ทำให้เราเสียใจ และจะมีเสียงเพลง เปิดเบาๆเอาไว้ยามไม่มีใครแต่ฉันยังคอยปลอบใจเวลาที่ฉันและเธอต้องห่างไกล โปรดจงรู้ว่า ทุกเวลาที่ฉันและเธอต้องห่างกันแสนไกล ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอจะไม่ขออะไร ให้มันมากเกินไปให้เธอคิดถึงกันแค่นั้นก็พอแต่จะไม่ขออะไร ไปกว่านี้แม้ว่าฉันต้องทนเหงา เศร้าใจแต่ชั่วโมงของเหงาก็เป็นเวลาที่แสนสวยงามไม่ต่างกัน ฤดูก็ยังพันไป จะร้อนจะหนาวหรือฝนก็งามไม่ต่างกันความรักของเราที่มีจะสุขจะทุกข์ก็งามไม่ต่างสักเท่าไหร่ ก็จงรู้ว่าทุกเวลาที่ฉันและเธอต้องห่างกันแสนไกลฉันมีเธออยู่ตรงนี้ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอจะไม่ขออะไรให้มันมากเกินไปให้เธอคิดถึงกันแค่นั้นก็พอแต่จะไม่ขออะไรไปกว่านี้แม้ว่าฉันต้องทนเหงา เศร้าใจแต่ชั่วโมงของเหงาก็เป็นเวลาที่แสนสวยงามไม่ต่างกัน จงรู้ว่า ทุกเวลาที่ฉันและเธอต้องห่างกันแสนไกลฉันมีเธออยู่ตรงนี้ โอ้ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอแต่ไม่ขออะไรให้มันมากเกินไปให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอและจะไม่ขออะไรไปกว่านี้ ให้เธอคิดถึงฉันแค่นั้นก็พอจะไม่ขออะไรให้มันมากเกินไปให้เธอคิดตรงกันแค่นั้นก็พอและจะไม่ขออะไรไปกว่านี้แม้ว่าฉันต้องทนเหงา เศร้าใจแต่ชั่วโมงของเหงาก็เป็นเวลาที่แสนสวยงามไม่ต่างกัน ชั่วโมงที่สวยงามค่ะ แหมเอาใจนะเนี่ยปกติเราไม่ยอมร้องเลยนะคะเพลงนี้ อ่ะเพลงต่อไปนะ ทำร้องแล้วกัน
เออขอโทษด้วยนะครับวันนี้พวกพี่เยอะกว่านะครับ แย่แล้วโอ้ยแซวเด็กด้วย
แมนมากทอม แมนมากเด็กคนเดียวยังเอาพวกขู่
เปล่าเปล่าแซวเล่นแซวเล่น เฮ้ยพวกพี่เยอะกว่านะ แซวเล่นแซวเล่น
นี่กะไม่ให้เด็กรุ่นใหม่เป็นแฟนเลยนะ
มาฟังตรงนี้มาฟังใกล้ๆตรงนี้ มานั่งตรงนี้มามา
ปวดหูใหญ่เลย
ฟังมานั่งตรงนี้เลย
เขางอนทอมอะ
อ๋ออ๋อ
ทอมไปง้อแล้ว
พวกพี่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เอามาฟังเพลงนี้กันนะคะ
สิ่งที่ฉันไม่เคยรู้สึก และสิ่งที่ฉันไม่เคยจะนึกว่ามี แต่แล้วฉันก็ได้พบเธอ ได้พบเจอเธอเธอคนนี้ โอ้โห เธอก็พอ โอ้ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้เธอก็พอ โอ้ฉันจะไม่ขออะไรอีกเธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคนนี้ จะไม่มีวันรักใคร ไม่มีไม่มีและจะไม่มีวันไปไหน ฉันสัญญาว่าฉันจะจะรักกับเธอเพียงแค่คนนี้ โอ้โห เธอก็พอ โอ้ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้เธอก็พอ โอ้ฉันจะไม่ขออะไรอีกเธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคนนี้ ทุกคนร้อง ร้องให้ได้ เธอก็พอ ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขออะไรอีกแค่เธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคนนี้ โอ้ จะไม่มีวันรักใคร ไม่มีไม่มีและจะไม่มีวันไป ไหน ฉันสัญญาว่าฉันจะจะรักกับเธอเป็นคนสุดท้าย สัญญาสัญญา เธอก็พอ โอ้ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ โอ้ฉันจะไม่ขออะไรอีกแค่เธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้วชีวิตฉันเพียงพอแล้วชีวิตฉันเพียงพอแล้ว กับคนนี้
แพรวๆมากเลยนะคะ
ผ่านหมด
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ผ่านหมด
อะไรนะ
เอ่อคน
หยุดกรีดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ขออะไรยากมากเลย
เอ่อคนที่ถือกล้องนะครับระวังตะคริวกินนะครับผมเห็นบางคนถือมาตั้งแต่เริ่มเลย น่าจะเมื่อยแล้วนะ
แบตไม่หมดเหรอคะ โอ้อย่างงอนจี
ชาร์จมาเต็มที่อ่ะ กรีดแปลว่าชอบค่ะกรีดแปลว่าชอบ
ตรงนี้เนี่ย
น้องกรีดกรีดดิโอ้ยสนุก
คือจริงๆแล้วนะคะ พวกเรารักเด็กมากเลยค่ะ
จริงๆผมก็ชอบเด็กนะครับผม
เด็กอะไรคะ
ชอบชอบเล่นชอบเล่นด้วย
เด็กเด็กมัน